สวัสดีครับนะฮะผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะเป็นทริคในการเลือกแหวนนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะใส่แหวนในลักษณะของการ กระตุ้นในลักษณะการเจอคู่ นะครับหรือสำหรับคนที่ต้องการจะเลือกแหวนสำหรับการใช้เป็นแหวนหมั้นหรือแหวนแต่งงาน นะฮะซึ่งทริคครั้งนี้นะครับจะเกี่ยวหลักๆโดยตรงก็คือเกี่ยวข้องกับความรักเป็นหลักนะครับวิธีการดูว่าทรวดทรงของแหวนลักษณะแบบไหนจะส่งผลต่อความรักในลักษณะแบบใด นะครับและเป็นทริค <coughs> สามารถดูได้ทั้งสองแบบก็คือสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะฮะต้องการเสริมคู่นะครับถ้าต้องการเสริมคู่เนี่ยนะครับให้ใส่แหวนที่นิ้วนางข้างขวา นะครับแหวน ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ก็จะส่งผลให้เกิดลักษณะคู่ที่เกี่ยวข้องตามนั้นนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายความหมายนะครับว่าจะส่งผลให้เจอคู่ลักษณะแบบไหนนะครับหากเลือกแหวนแบบนี้นะครับ แล้วก็ในกรณีคนที่แต่งงานหรือต้องการเลือกแหวนแต่งงานนะครับแล้วต้องการให้ตรงกับลักษณะชีวิตพฤติกรรมนะต้องเลือกแหวนลักษณะแบบไหนนะรูปทรงแบบไหนนะครับสามารถตีความได้2แบบนะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบแรกนะครับแบบแรกก็จะเป็นแหวนที่เป็น วงเกลี้ยงๆแบบนี้นะฮะวงรอบๆเนี่ยนะครับจะเกลี้ยงนะครับ แล้วก็ จะเป็นลักษณะมีหัวแหวน นะฮะมีหัวแหวนกลมๆแบบนี้ นะครับอันนี้คือลักษณะของการ ให้ความสำคัญกับคู่นะฮะหรือลักษณะเจอคู่ที่เป็นลักษณะ ให้ความสำคัญในลักษณะของความรักเชิงตัวตนความรู้สึกคือเป็นลักษณะความรักแบบว่า พอใจจะทำอะไรก็ทำไปเลยนะฮะคือเราจะไม่บังคับกัน นะครับคือเราจะ คบกันแบบว่า ยืดหยุ่นนะเป็นความสัมพันธ์แบบว่ายืดหยุ่นไม่มีใครมามีอิทธิพลเหนือใครนะฮะคือหมายถึงว่าพูดง่ายๆคือ เป็นความรักแบบคล้ายๆเชิงเพื่อนนะฮะซึ่งให้เกียรติกันนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแหวนแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับ คุณจะทำอะไรก็ทำนะฮะฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันนะครับไม่มีใครมามีอภิสิทธิ์เหนือใครนะฮะแหวนลักษณะแบบนี้คือให้ความสำคัญในเชิงตัวตนความรักความคิดทัศนคติ นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะไปวุ่นวายอะไรกับใครนะฮะเป็นลักษณะความรักที่ ให้ความสำคัญ ให้เกียรติกันนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้คือแหวนแบบแรกนะฮะจะเจอคู่แบบนี้และส่งผลให้เกิดชีวิตรักแบบนี้ในกรณีใช้เป็นแหวนหมั้นหรือแหวนแต่งงานนะครับ ทีนี้ถ้าแหวนแบบนี้ล่ะนะครับ แหวนแบบนี้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีหัวแหวนเหมือนกันนะครับแต่หัวแหวนอันนี้ นะครับคือจะมีลักษณะเป็นเพชรล้อมอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวแหวนเนี่ยวงของแหวนเนี่ยก็ยังประดับด้วยเพชร นะครับ อธิบายอย่างนี้ครับถ้าสมมุติว่ามันมีกลมๆแบบนี้แสดงว่าคือการให้เกียรติการให้ความสำคัญ ในเรื่องของความรัก นะการมีตัวตนไม่มองข้ามกัน นะให้เกียรติเคารพการตัดสินใจกันนะและเป็นคนที่มีความสำคัญพูดง่ายๆนะครับถ้าใส่แหวนเลือกแหวนประมาณนี้ที่มีหัวแหวนเนี่ยหมายถึงว่า คู่เนี่ยเป็นคนที่มีอิทธิพลมีตัวตนนะมี character ชัดเจนประมาณนั้นนะครับทีนี้พอเพิ่มเพชรล้อมเข้ามาเนี่ยนะครับจะส่งผลให้เกิดลักษณะ คู่ที่มีทักษะการบริหารนะฮะ การบริหารคนนะครับหรือมีลูกน้องมีทีมงานหรือมีบริษัทที่ต้องดูแลนะครับถ้ากรณีเพชรทีเนี่ยหมายถึงมีชื่อเสียง นะครับยิ่งวงแบบเนี้ยนะฮะวงส่วนวงของแหวนเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะมีเพชรล้อมติดกันยิบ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 อย่างนี้แสดงว่ามีค่าความถี่สูงคือหมายถึงว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงนะฮะต้องไปโน่นมานี่ต้องพบปะสังคมนะฮะเป็นคนมีชื่อเสียงในสังคมนะฮะแหวนลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือ อันนี้คือจะ แต่ว่าก็ยังคงให้เกียรตินะครับและความรักก็ยังเป็นไปอย่างสมดุลนะฮะไม่มีใครมาบังคับใครนะฮะคุณอยากจะทำอะไรก็ทำ นะฮะเพราะว่ามันเป็นแหวนกลม นะซึ่งลักษณะแบบนี้ก็คือเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะหรือเจ้าของโรงงานหรือเป็นผู้บริหารหรือมีตำแหน่งหรือเป็นคุณครูเป็นอาจารย์หรือเป็นเทรนเนอร์นักพูดใดๆก็ตามนะครับที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากพร้อมๆกันหรือทำเกี่ยวกับโรงงานก็ใช่ นะอันนี้คือถ้า เลือกแหวนแบบนี้ส่งผลให้เจอคู่ลักษณะแบบนี้นะครับและส่งผลให้ชีวิตคู่เป็นไปในลักษณะแบบนี้มากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีคู่เป็น เจ้าของกิจการขนาดใหญ่ นะฮะต้องการให้กิจการมันเติบโตไปอีกประมาณนั้นนะฮะก็เลือกแหวนแบบนี้นะฮะเพราะว่าแหวนแต่งงานเนี่ยมักจะใส่กันไป นานๆนะครับบางคนก็ใส่ไปตลอดบางคนก็ถอดบ้างนะครับแต่ก็เอามาใส่บ้างประมาณนั้นนะครับ ถัดมา <coughs> อันนี้คล้ายกัน นะครับคล้ายกันกับแหวนก่อนหน้านะครับที่เป็นลักษณะ มีหัวแหวน ก็คือให้ความสำคัญกับเชิงตัวตนนะครับแล้วก็มีเพชรล้อม นะครับมีชื่อเสียงนะฮะมีอำนาจการบริหารนะครับ แล้วก็มีเพชรยิบยิบแบบนี้ รอบๆแบบนี้ นะครับอันนี้ความต่างคือนะครับมันเป็นรูปทรงที่เป็นเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมเนี่ยนะฮะคือหมายถึงการวางแผน นะฮะการวางแผนร่วมกันนะครับการยอมรับกติกาของกันและกันนะครับคือเราจะต้องปรับกันเราต้องทำความเข้าใจกันนะว่าครอบครัวฉันต้องทำอย่างนี้นะครับธุรกิจฉันต้องเป็นไปอย่างนี้นะฮะฉันมีเวลาประมาณนี้ไปเที่ยวได้ประมาณนี้นะครับต้องวางแผนร่วมกันคิดร่วมกันนะครับอันนี้คือลักษณะของแหวนเหลี่ยม นะครับแต่ก็เหมือนกันในลักษณะของ เจอคู่นะครับเจอคู่ที่มีทักษะการบริหารแต่อันนี้จะเป็นลักษณะ ไปทางงานประจำนะครับหรือข้าราชการนะฮะที่มียศมีตำแหน่งสูงเพราะว่าเหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแพทเทิร์นนะซึ่งจะ เกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่เป็นมียศมีตำแหน่งมีข้าราชการมีอะไรที่ยอมรับในระดับสากลนะฮะมักจะพบในข้าราชการ นะประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือ เหมาะกับอะไรก็ตามที่ต้องวางแผนด้วยกัน นะครับก็จะเจอคู่ประมาณนี้ทีนี้เราสามารถตีความได้นะว่ากลมกับเหลี่ยมต่างกันยังไงเราจะเห็นแล้วนะครับว่าที่มีหัวเนี่ยคือหมายถึงว่า มีตัวตนและให้ความสำคัญกันและกันนะแหวนที่มีหัวแหวนนะทีนี้ถ้าหัวแหวนเนี่ยมันเหลี่ยมหรือกลมเนี่ยก็คือหมายถึงว่า อิสระทางความคิดนะฮะยืดหยุ่นเนี่ยมันจะกลมๆนะฮะแต่ถ้าเหลี่ยมเนี่ยคือหมายถึงว่าจัดระเบียบกันทีนี้เราสามารถตีความได้ถ้าสมมุติว่าแหวนนี้มีหัวแหวนแล้วไม่มีเพชรล้อมนะฮะและแหวนมันเกลี้ยง วงมันเกลี้ยงและเป็นสี่เหลี่ยมหมายถึงให้ความสำคัญกับตัวตนเพียงแต่ว่า จะต้อง คุยกันทำความเข้าใจกันนะครับการคบกันเนี่ยนะครับก็จะต้องแบ่งเวลาจัดสรรนะครับคุยกันให้ลงตัวไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรก็ทำอันนี้คือความต่างระหว่างแหวนเหลี่ยมกับแหวนกลมนะครับ โอเคนะฮะเคลียร์นะครับทีนี้ถัดมา แหวนที่เป็นลักษณะ shape นะฮะ shape แบบโครงสร้างอิสระนะฮะอาจจะเป็นรูปหัวใจนะฮะหรือเป็นรูปวงรีนะฮะหรือเป็นรูปโค้งไหวๆมาเนี่ยนะฮะอันนี้คือลักษณะของ มากกว่าวงกลมนะครับอันนี้คือมากกว่าทรงกลมคือหมายถึงให้อิสระเสรีมากนะครับ แล้วก็คือให้เหมือนกับว่าจะทำอะไรก็ได้นะฮะคือบางทีมันก็อาจจะมากเกินไปนะครับเพราะว่า ถ้าทรงเนี่ยมันเป็นทรงกลมอย่างนี้อันนี้ยกตัวอย่างวงนี้นะครับเป็นลักษณะรูปหัวใจ นะกลมๆอย่างนี้นะครับแล้วมี เป็นเกลียวแบบนี้ อันนี้คือแหวนเกลียวแหวนเกลียวที่ผสมกับลายเส้นแบบโค้งๆมนๆหรือทรวดทรงเฉพาะที่ไม่ใช่ทรงกลมเนี่ยอย่างเงี้ย หมายถึงความรักที่มัน ค่อนข้างจะเยอะ ความต้องการหรือลักษณะความอะไรอ่ะมันเหมือนดาวศุกร์ผสมกับราหูอ่ะนะไอ้ส่วนโค้งๆแบบเนี้ยโค้งแบบไม่ใช่กลมอ่ะ โค้งแบบเนี้ยเป็นหยดหยดหรือเป็นหัวใจอย่างเงี้ยอันนี้คือดาวศุกร์นะส่วนลักษณะการขดเป็นไขว้อย่างเงี้ย อันนี้คือดาวราหูคือเลข8นะก็คือมันจะเป็น8668คือหมายถึงว่า ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การปล่อยปละอิสระเสรีมากเกินไปนะฮะอาจจะส่งผลให้ เวลาคบกันแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายนะครับหรือการท่องเที่ยวหรือลักษณะของความติดเพื่อนนะครับและก็ระมัดระวังมากนะครับในเรื่องของความเจ้าชู้นะครับอาจจะทำให้เจอคู่ที่แบบว่า เจ้าชู้หน่อยนะครับหรืออาจจะยังเผื่อใจไว้สำหรับจะเจอคนใหม่อะไรประมาณนั้นคือเหมือนกับว่ายังมี เป็นชีวิตคู่ที่ยังแบบว่ายังไม่พร้อมจะมีคู่ซะเต็มตัวนะครับยังอยากจะเที่ยวเล่นยังอยากที่จะ แอบกิ๊กกิ๊กกักกักประมาณนั้นหรือยังอยากที่จะทำอย่างอื่นยังไม่พร้อมจะมีครอบครัวเต็มตัวประมาณนั้น อันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเอาแหวนนี้ก็คือถ้ามองในแง่ดีนะฮะก็คือความ หมายถึงว่าความสัมพันธ์ความหวานหอมในของความรักความใคร่เนี่ยมันจะค่อนข้างแรง แหวนลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าข้อเสียก็คือระมัดระวังในเรื่องของชู้สาวนะประมาณนั้นนะฮะ การเลือกแหวนแบบนี้ทั้ง แหวนที่กระตุ้นการเจอคู่ก็คือนิ้วนางข้างขวาและแหวนที่ลักษณะของการครองคู่คือนิ้วนางข้างซ้ายนะครับถัดมานะครับ แหวนถัดมาอันนี้คือแหวนที่ไม่มีหัวแหวน แหวนที่ไม่มีหัวแหวนนะครับแหวนแบบนี้ไม่มีหัวแหวนนะครับแล้วก็มีเพชรระยิบระยับนะครับเป็นค่าความถี่แบบนี้อันนี้คือลักษณะของคนเก่งที่สมถะ นะครับคือไม่มีอีโก้นะหมายถึงว่าเจอคู่ที่เขาเก่งอ่ะ เขาอาจจะเป็นผู้กำกับหรือเป็นนักเขียนหรือเป็นคนดังนักพูดเป็นดาราเป็นศิลปินนักดนตรีอะไรแบบเนี้ย เพียงแต่เขาอ่ะไม่ยึดมั่นถือมั่นกับตัวตนเขาเป็นคนสมถะอะไรก็ได้นะฮะก็คือไม่ต้องมาให้ความสำคัญอะไรกับฉันก็ได้นะฮะยังไงก็ได้เลยคืออาจจะส่งผลให้เกิดลักษณะคู่ที่แบบว่ายังไงก็ได้นะฮะแต่เขาเป็นคนเก่ง นะฮะถ้ามีความระยิบระยับของเพชรเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าเขาเก่งแล้วก็ทำงานเก่งเพียงแต่ว่า ความสัมพันธ์น่ะคือไม่ได้ให้น้ำหนักมากขนาดนั้นคือคุณจะทำอะไรก็ทำแล้วก็คือ ไม่ต้องให้ความสำคัญกับฉันมากนักก็ได้ประมาณนั้นคือเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบว่า ไม่ผูกมัดมากเกินไปไม่ก้าวก่ายกันมากเกินไปเนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะแบบว่าความสัมพันธ์แบบห่างๆใครอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับนะฮะก็คือแล้วแต่นะฮะมันจะบอกว่าให้เกียรติกันมันก็พูดได้ไม่ได้เต็มที่นะฮะคือไม่ต้องให้เกียรติฉันมากนักก็ได้ประมาณนั้นนะฮะคือเป็นคนที่สมถะความสัมพันธ์แบบสมถะอะไรก็ได้นะครับ ถัดมา แหวนเกลี้ยงเลย แทบจะเกลี้ยงหรือเกลี้ยงเลยนะฮะบางทีอาจจะมีหัวแหวนติดมานิดนึงหรือไม่มีเลยนะคือเกลี้ยงมาเลยอันนี้คือคู่ที่สมถะนะครับและไม่ยึดติดกับอะไรเลยนะฮะและบ่งบอกถึงลักษณะความรักที่จืดจาง นะครับ คบกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรเลยเหมือนกับว่า ยังไงเดียเป็นแหวนที่ผมไม่แนะนำเลยแล้วกันนะฮะแหวนแบบเนี้ยนะฮะแหวนเกลี้ยงแบบเนี้ยมันจะส่งผลให้พอคบกันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ สังคมก็ไม่แคร์กัน ความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะฮะก็คบกันไปเรื่อยๆนะฮะตามกฎธรรมเนียมประเพณีก็แล้วแต่นะครับหรือบางทีก็ไม่ใส่ใจก็แล้วแต่นะซึ่งเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่คบกันไปเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มแบบว่า เริ่มปลง ไม่ค่อยคิดมากไม่ค่อยจะเถียงกันและก็ไม่ค่อยจะรักกันนะฮะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบจืดๆจางๆนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยจะแคร์สังคมไม่ค่อยจะสนใจอะไรนะฮะอันนี้ก็คือค่อนข้างติดไปหน่อย นะแหวนแบบนี้ส่งผลให้เกิดความรักหรือเจอคู่ที่ติดเกินไปนะฮะไม่แคร์สังคมนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะคือมันอาจจะเป็นแหวนที่หลายๆคนชอบนะเจอหลายคนชอบเหมือนกันสไตล์ฮิปๆเนี่ยเขาจะชอบแหวนแบบนี้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะมันจะส่งผลให้ มันจะไปลดความถี่ของชีวิตของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสังคมการอยู่ร่วมกับคนในสังคมหรือว่าการจูนเข้าหากันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าต่างคนต่าง คิดไปต่างระแบบแต่ละแบบเลยโดยไม่ปรับจูนเข้าหากันและบางทีมันจะแบบว่า ปลีกตัวจากสังคมหรือการเงินหรือลักษณะของงานไปเรื่อยๆนะฮะแบบเนี้ยนะฮะก็ส่งผลให้เจอคนลักษณะแบบนี้ นะหรือทางธรรมไปเลยประมาณนั้นอ่ะ คบกันไปปุ๊บอ่ะคบกันไปสักพักหนึ่งอ่ะเริ่มแบบว่าเอ้ยเราไปปฏิบัติธรรมกันเถอะหรือเรามา ทิ้ง ทุกอย่างนะครับไปอยู่แบบเรียบง่ายสมถะไม่วุ่นวายอะไรประมาณนั้นมันก็มีข้อดีนะเพียงแต่ว่าข้อเสียมันก็เยอะเหมือนกันนะครับมันจะส่งผลให้ ชีวิตมันจะกราฟมันจะลงนะฮะอันนี้ก็เป็นแหวนที่ไม่ค่อยจะแนะนำนะครับสำหรับแหวนที่ผม รู้สึกว่าโอเคที่สุดนะถ้าแนะนำนะครับก็คือเป็นแหวนนี้แบบนี้นะครับแหวนที่มีหัวแหวนนะครับแล้วก็มีเพชรล้อม นะครับกับอีกแบบนึงก็คือแหวนที่มีหัวแหวนเพชรล้อมแล้วเป็นแบบเหลี่ยมแบบกลมเนี่ยจะดีที่สุดในเรื่องคู่นะฮะอาจจะกลมหรือรีเป็นหยดน้ำก็ได้แล้วแต่ นะครับแต่อย่าไปไขว้มากเกินไปเพราะเดี๋ยวมัน จะติด <coughs> ในลักษณะของกิเลสเยอะเกินไปนะฮะก็อันนี้ เป็นวงปกตินะฮะแล้วกลมๆแบบนี้นะครับหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้เนี่ยแบบเนี้ยมีเฉพาะหัวแหวนแบบนี้ก็ได้ นะครับก็คือให้ความสำคัญกันบ้างนะครับประมาณนั้นเพราะว่าชีวิตคู่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันต้องอาศัยเหมือนกับว่าต้องนึกถึงกัน ต้องให้ความสำคัญให้เกียรติกันนะครับแหวนที่แต่งงานเนี่ยจะดีที่สุดก็คือทรงกลมเพราะว่ามันมีอิทธิพลดาวศุกร์เด่นกว่านะฮะทรงเหลี่ยมบางทีมันอาจจะทำให้ หน้าที่การทำงานโตก็จริงอ่ะแต่ทำไปทำมาเรื่องความรักความสุขมันอาจจะน้อยลงเนี่ยแหวนเหลี่ยมๆแบบเนี้ย นะก็แนะนำเป็นแหวนทรงกลมจะดีที่สุดที่มีหัวแหวนนะฮะและมีเพชรล้อมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับและก็กด Subscribe ให้ช่อง YouTube หมอจุ๊บด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ